สวัสดีครับ chubbyONG ป้ายยานะครับ ไม่ได้มาทำคลิปนานมากนะครับ นานมากๆเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปนะครับเพลินผมได้เล่มนี้มานะครับ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยผมยังไม่เคยทำ คลิปของ Spyderco Opera นะครับ Spyderco Opera เนี่ยเป็นมีด Spyderco รุ่นหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็มีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ และก็มีความสวยงามนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบมีความรู้สึกมันดูตลกนะครับ แต่ว่าความรู้สึกส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมชอบมากนะครับ แล้วก็เป็นมีดที่จับเข้ามือนะครับ สบายนะครับ แล้วก็มีรูปทรงมีเอกลักษณ์มีความสวยงามนะครับ เป็นงานดีไซน์ของ นักดีไซเนอร์ชาวอิตาลีนะครับ ชื่อ Max นะครับ แล้วก็เป็นงานที่ ผลิตโดย Lionsteel นะครับ ร่วมกับ Spyderco นั่นเองนะครับ อันนี้ผลิตที่อิตาลีนะครับ อันนี้คือรุ่นแรกที่ผมได้มานะครับ ตอนแรกเลยนะครับ ก็คือ Spyderco Opera นะครับ เป็นใบ M390 นะครับ เจียใบแบบซาตินนะครับ เป็น flat grind นะครับ สวยงามนะครับ เนื้อเป็น M390 เนี่ย Maniago อิตาลีนะครับ ผลิตโดย Lionsteel นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ระบบล็อกเป็นแบบ back lock นะครับ แล้วก็เป็นไทเทเนียม liner นะครับ ส่วนตัว back lock นี่จะเป็น stainless steel นะครับ แล้วก็ ระบบ back lock เนี่ยมันก็แข็งแรงนะครับ แต่ว่ามีจุดที่ ต้องระวังนิดนึงครับสำหรับคนที่ใช้ Spyderco บ่อยๆนะครับ อาจจะมีความเคยชิน เดี๋ยวจะพูดถึงนะครับ ตัวนี้ตัวด้ามเป็น Linen Micarta นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ตอนที่ได้มาแรก ๆ ก็จะนั่นหน่อย เป็นแบบด้านๆนะครับ มี texture ค่อนข้างชัดกว่านี้หน่อย แต่ว่าพอจับถือไปสักพักหนึ่งมันจะเริ่มมีความมันนะครับ เนียนสวยงามนะครับ คลิปเป็น Deep Pocket Carry นะครับ เป็น Y คลิปแบบนี้นะครับ มีรูร้อยสาย lanyard อยู่ด้านหลัง จะร้อยก็ได้ไม่ร้อยก็ได้นะครับ สวยงามนะครับ ด้านหลังเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น crown หมดนะครับ โค้งมนหมดจนถึงสันใบก็เป็นโค้งมนไม่มี jimping นะครับ ไม่ neat เนื่องจากว่าทรงใบจะเป็นลักษณะนี้ทำให้เป็น thumb ramp ไปในตัวนะครับ เวลาใช้งานก็ ไม่หลุดมือนะครับ ไม่จำเป็นต้องมี jimping นะครับ สวยงามมากๆนะ เป็นงานดีไซน์แบบ สไตล์อิตาเลียนนะ ก็เหมือนพวก วาเลนติโนเฟอร์รารี่อะไรเงี้ย ผมมีความรู้สึกว่า มันสวยงามนะครับ แตกต่างโดยสิ้นเชิงกับ Spyderco รุ่นอื่นๆนะครับ ชอบมาก ชอบมากๆนะครับ ขนาดนะครับ มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับอยู่ประมาณ 2.7 ออนซ์นะครับแล้วก็ ความยาวใบนะครับ ต่ำ 2.9 นะด้าม 4 นิ้วนะครับใบ 3 ด้าม 4 ประมาณนั้นนะครับถ้าจะเอาเลขกลมๆนะครับความขนาดเนี่ยจริงๆจะใกล้เคียงกับเดลิก้านะครับแต่ว่ามีคมใบที่ยาวกว่า นะครับ มีคมใบยาวกว่านะครับเนื่องจากว่าตัวนี้มันไม่มี อย่างของเดลิก้าเนี่ยคุณสามารถจะเอานิ้ววางไว้ข้างล่างได้กด back lock สะบัดใบลงมันไม่มีงับนิ้วไม่โดนบาดนะครับเนื่องจากว่าจะมีช่วงด้านล่างเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับช่วงตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับสามารถมาลองอยู่ที่นิ้วเนี่ยไม่ต้องกลัวโดนบาดแต่สำหรับตัว Spyopera เนี่ยคุณต้องเอานิ้วเนี่ยขึ้นชิดด้านบนนิดนึงนะครับเวลากดปลดล็อกใบเนี่ย มันจะไม่บาดนิ้วนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้ ช่วงด้านล่างเนี่ยจะมีนิดเดียวเองนะครับคมมันมาลึกจนเกือบโคนใบเนี่ยนะครับลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเวลารุ่นนี้เวลาจะปลดล็อกนิ้วต้องสูงนิดนึงนะครับ ก็จะไม่อันตรายนะครับ ก็ตัวนี้ได้มานานแล้วนะครับแล้วก็ผมตอนแรกผมนึกว่าผมมีทำวิดีโอนี้ไปแล้วนะแต่ปรากฏว่ายัง นะครับ ตัวนี้สวยงาม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 6,000 บวกลบ นะครับประมาณนี้ 6,000 บวกลบแล้วแต่นะครับมาในกล่องสีแดงนะครับ ส่วนปีนี้เนี่ย ทาง Spyderco ก็ ออกมา เป็นรุ่น Split Run นะครับ ก็ราคาแพงกว่ากันประมาณเกือบ 3 เท่านะครับตกประมาณ 14,000 บวกลบนะครับมาในกระเป๋า ผ้าแบบนี้นะครับก็ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับเหมือนกับรุ่นแรก เหมือนกับตัวนี้นะครับเพียงแต่ว่า ก็จะใช้เป็น Damasteel นะครับ ใบเป็น Damasteel แล้วก็ตัวด้ามเป็น Cabon Fiber นะครับ สวยงามนะครับงานเนียบมาก นะครับงานเนียบมาก ใบตัวนี้เนี่ยมาจากบริษัท Damasteel นะครับเป็น Stainless Steel Damascus นะครับ แล้วก็ชื่อลายเขาใช้ชื่อว่าทอนะครับ ดูที่สันใบ อย่างสวยอะนะครับก็ ถามว่าแพงไหมแพงยอมรับเลยว่าแพงนะครับสำหรับ Spyderco นะก็ราคาปกติตัวนี้เพิ่งปกติประมาณ 6,000 นะครับพอมาเล่มนี้เนี่ยเจอไป 14,000 นะครับเป็น Split Run แต่ว่า ใครรู้บอกหน่อยนะผมหาไม่ได้ว่าเขาผลิตมาจำนวนกี่เล่มนะครับผมหาข้อมูลไม่เจอนะครับทุกอย่างเหมือนกันกับเล่มเมื่อกี้หมดเลยนะครับก็เป็น back lock เหมือนกันนะครับที่แตกต่างกันก็อย่างที่บอกก็คือมีแค่น้ำหนักก็เท่ากันทรงใบเท่ากัน 2.9 ด้าม 4 ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ทั้งหมด crown หมด สวยงาม นะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้รหัสเดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตดูนิดนึง DS 93X t o เนี่ยครับ ประมาณนี้จะเป็น stainless steel ของ RML อะไรสักอย่างเหล็ก 2 ชนิดนะครับ มา mix กัน ก็สวยงามครับตัวนี้ ยอมตัดใจซื้อเลย เนื่องจากว่าเป็นรุ่นที่ชอบมากๆนะครับ เปิดปิดลื่นนะครับ สบายนะครับ จริงๆ ดีดเปิดได้ แต่ว่าผมอาจจะยังไม่ค่อยถนัดหน้ากล้อง ประมาณอย่างนี้ จับเข้ามือนะครับ น้ำหนักเบา 2.7 กรัม ก็เอ้ย 2.7 ออนซ์นะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบาเลย แล้วก็พกพาสบายนะครับ ไอ้ Y clip นี้ก็ถ้าเกิดใครเคยใช้นะครับ ก็ทราบดีว่าอันนี้ work นะครับ ดึงเข้าดึงออกง่ายมากนะครับ แล้วก็เป็น Deep Pocket Carry ผมก็เลย ร้อย lanyard ไว้นิดนึงนะครับ เวลาจะดึงมีดออกก็จะได้ ง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนั้น จับสบายถนัดมือมากๆนะครับ และที่สำคัญก็ผมชอบในดีไซน์ของมันนะครับ นี่ สวยงาม จริงๆ ตัวนี้ก็สวยมากๆอยู่แล้วนะครับ พอมาเจอด้ามดามาคัสนะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่า มันต้องโดนนะ ก็เลยต้องยอมตัดใจนะครับ จัดมานะครับ ก็ณตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับที่เมืองไทยก็ มีเอาเข้ามาหลายท่านนะครับ มีหลายเจ้าอยู่นะ จริงๆ 2 เจ้ามันที่ผมเห็นนะครับ ก็ตอนนี้ผมซื้อที่คิดนะครับ คิดออนไลน์นะด้ามไอตัวนี้นะครับ ส่วน ตอนนี้เนี่ยที่ผมทำคลิปอยู่ก็คือที่ดีๆไนจะมีเหลืออยู่อีก1หน่วยนะครับ ไม่ทราบว่ากว่าผมจะโพสต์เนี่ยไม่รู้ว่ายังอยู่ไหมนะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองตามดูถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็ผมแนะนำเลยเชียร์เชียร์มากๆนะครับ ถ้าไม่ได้ตัวนี้นะ เอาตัวนี้ก็ได้นะครับ ใครชอบงานดีไซน์สวยๆนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะเนียบเนียบ งานเนียบ ดีไซน์อิตาลีนะครับ ดีไซน์โดย Max นะครับ ไม่รู้ชื่อจริงนามสกุลนะ ก็ จัดซะนะครับ ดูตัวน็อตนะครับ เป็น Torx เป็น T6 นะครับ สวยงามอ่ะ งานดีมากๆ งานดีมากๆนะครับ ใบ center เปิดปิดลื่น สวยงาม นะครับ ใครยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ หรือว่าเคยเห็นแต่ว่าลังเล เอ้ย มันจะดีไหม โอ้ส่วนตัวถ้าเกิดคุณชอบดีไซน์นี้นะ เห็นแล้ว ชอบนะครับ ไม่รู้สึกว่ามันแบบประหลาดนะ บางคนผมถามเขาก็ไม่ชอบนะ ว่าเออทรงมันประหลาดประหลาดอะไรเงี้ย แต่ผมมีความรู้สึกมันเป็นเอกลักษณ์นะ ดูดี แล้วก็ งานเนียบแบบเนียบเลยนะครับ ถ้างานของ Lionsteel นะครับ ก็งานเนียบงานอิตาลีนะครับ ก็ขอเชียร์ครับ สำหรับ Spyderco SpyOpera นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาอีกเรื่อยๆ สวัสดีครับ